เรื่องราวของเรากันดีกว่าค่ะเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าคุ้มค่ากับการที่เราได้รอคอยอยากจะให้เขาและเขาเนี่ยโคจรมาเจอกันสักทีหนึ่งนะคะล่าสุดค่ะมาแล้วค่ะกับซิงเกิลใหม่ๆนะคะเรียกว่าเป็นแบบใหม่แบบสับนั่นเองค่ะเป็นการรวมตัวกันนะคะของซูเปอร์สตาร์สองคนต้องบอกว่า สิ่งแรกคนแรกละกันน้องแรกนะคะก็คือน้องหมีเนยค่ะแล้วน้องที่สองนะคะนั่นก็คือน้องนุนิวนั่นเองค่ะเขามีการ featuring กันมีการปล่อยซิงเกิลล่าสุดเรียบร้อยแล้วกับซิงเกิลที่มีชื่อเพลงว่า จดชื่อค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเขากำลังเตรียมจดชื่อทุกๆคนอยู่นะคะเรียกว่าเป็นการ featuring ที่ลงตัวมากๆน้องหมีเนยใครจะคิดว่าจะมา featuring กับศิลปินใครจะมาคิดว่าน้องหมีเนยจะมาร้องเพลงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยน้องหมีเนยเขาปล่อยซิงเกิลมาหลายซิงเกิลแล้วนะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษมากๆมีการ featuring กับศิลปินละนี่เป็นการเติบโตของน้องหมีเนยด้วยทำให้เราเห็นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าน้องหมีเนยก็มีพัฒนาการที่ดีมากๆล้ำมากๆจริงๆนะคะและน้องหมีเนยเมื่อก่อนร้องคนเดียวนะเดี๋ยวนี้ก็มา featuring กับศิลปินและ featuring กับศิลปินน่ารักด้วยนั่นก็คือน้องนุนิวชวรินทร์นั่นเองค่ะเป็นการร่วมแจมกันนะฮะสุดพิเศษจริงๆไอดอลวัย3 ขวบอย่างน้องหมีเนยค่ะคุณผู้ชมคะเขาเตรียมปล่อยซิงเกิลล่าสุด แบบใหม่แบบสับนะฮะมัมหมีพ่อหมีเนี่ยนะคะเขาบอกว่ารอคอยโปรเจกต์รอคอยซิงเกิลนี้มานานแล้วแล้วก็คิดถึงเสียงน่ารักน่ารักของน้องหมีเนยนะคะในที่สุดค่ะหมีเนยก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้กับทุกคนได้ฟังเป็นสไตล์ของตัวเองเป็นสไตล์แนว cute ๆน่ารักน่ารักนะคะกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าจดชื่อเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญไปมากกว่านั้นอย่างที่บอกว่าซิงเกิลนี้ไม่ได้มาคนเดียวถูกต้องค่ะซิงเกิลนี้หมีเนยมีเพื่อนด้วยนะคะหมีเนยค่ะชวนน้องนุนิวชวรินทร์หรือพี่นุนิวชวรินทร์เนี่ยนะมาร่วมโปรเจกต์สุดพิเศษนี้ด้วยเป็นการร่วมแจมเป็นการร่วม featuring นะคะเพลงนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่ารักนะเป็นมุมดีๆหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเจอกันมาหลายครั้งแล้วน้องหมีเนยกับน้องนุนิวเนี่ยเคยเจอกันแล้วนะคะและครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นซิงเกิลสุดพิเศษมากๆหลังจากที่ปล่อย teaser ออกมากระแสการตอบรับดีมากๆหลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่มันคือความน่ารักที่ลงตัวมากๆน่ารักทั้งน้องหมีเนยน่ารักทั้งน้องนุนิวนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงต้องบอกว่าเป็นการโคจรมาเจอกันสุดพิเศษมากๆเป็นโปรเจกต์สุดปังเป็นซิงเกิลที่เราเชื่อว่าใครที่มีโอกาสได้ฟังซิงเกิลนี้แล้วจะรู้สึกในทันทีว่า มีความสุข มีเขาเรียกว่ามี energy ในการใช้ชีวิตแล้วก็สามารถฮิวใจได้ด้วยนั่นเองค่ะเมื่อน้องเนยนะคะก็ปล่อยเสียงร้องไพเราะไพเราะออกมา รวมไปถึงน้องนุนิวค่ะก็เจ้าของบทเพลงดังหลากหลายเพลงโคจรมาเจอกันเนี่ยแหละค่ะเขาถึงบอกว่าเป็นความสดใสเป็นความน่ารักนะคะที่ทั้งคู่เนี่ยจะร่วมงานกันและโปรเจกต์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้ผู้ชมเนี่ยได้เข้าไปฟังเลยนะตอนนี้นะก็ search ไปได้เลยค่ะ search คำว่าจดชื่ออ๋อเขาอาจจะขึ้นมาคำว่าจดชื่ออาจจะมีคุณครูมีนักเรียนเยอะแยะนะคะแต่ว่าจดชื่อในความหมายนี้เนี่ยเป็นการจดชื่อแบบน่ารักน่ารักอ่ะ search ไปได้คำว่าจดชื่อแล้วก็น้องหมีเนยหรือจดชื่อนุนิวชวรินทร์ก็ได้นะคะ search ไปแล้วก็ซิงเกิลนี้จะมาแล้วก็เข้าไปดูเลยดู MV ฟังเพลงนะคะและคุณจะรู้ค่ะว่าความฮิวใจความน่ารักสดใสของน้องหมีเนยวัย3 ขวบแล้วก็น้องนุนิวนะคะซูเปอร์สตาร์สุดน่ารักของเรารวมตัวกันครั้งนี้เป็นอย่างไรเชื่อแน่ว่าค่ะหลายๆคนจะประทับใจอย่างแน่นอนฝากด้วยสำหรับซิงเกิลนี้นะคะจดชื่อค่ะของน้องหมีเนยและน้องนุนิวนะคะรายงานข่าวโดยน้องเล็กซี่นั่นเองค่ะ